สวัสดีครับผม ศาสตราจารย์ดร.ไพศาล นาผลนะครับมาจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ เริ่มต้นจาก การ ทำ thesis ในระดับปริญญาเอกนะครับปริญญาเอกเพราะว่า สมัยเรียนในระดับปริญญาเอกเนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่เรา ทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองหมดก็ตั้งแต่คิดหัวข้อหาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องวางแผนการทดลองเก็บข้อมูล เขียนเล่มแล้วก็รวมทั้งเขียนบทความวิชาการเพื่อที่จะ เผยแพร่ตีพิมพ์ในวารสาร นะครับซึ่งโดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำ นะครับ เกี่ยวกับทางด้าน Heat Transfer Enhancement การเพิ่มความสามารถในการถ่ายเทความร้อนใน thermal system ในระบบทางความร้อนนะครับ นอกจากนั้นผมก็ยังทำสนใจทางด้านพวก EV Battery Cooling นะ Battery Cooling ก็เป็น งานคือพอเราทำงานวิจัยที่เราถนัด อยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีไอเดียมีความคิด แตกยอดออกไปว่าเราสามารถที่จะ apply พื้นฐานความรู้ที่เรามีอยู่นะสามารถเอาไปใช้กับระบบต่างๆมันก็จะเป็นแนวทางในการที่จะสามารถทำงานวิจัยได้ฉีกได้แหวกแนวออกจากแนวเดิมๆนะครับ ผมโชคดีที่ผมกลับมาตอนนั้นนะโอเคยังวัยรุ่นยังไม่มีภาระอะไรต่างๆก็สามารถที่จะให้เวลามันเต็มที่ในการที่จะ ทำงานวิจัยเพราะว่าผมกลับมาที่มศวเนี่ย ผมก็พักอยู่ในมหาวิทยาลัยยังไม่มีภาระเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นหนุ่มโสดก็คือให้เวลาเต็มที่เลิกงาน 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นไปเล่นกีฬาสักชั่วโมงกลับมาไปทานข้าวแล้วก็ทำงานวิจัยจนกระทั่งถึงตีหนึ่งตีสองแล้วกลับไปพักตื่นเช้าก็มาก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย นะครับช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเราสามารถจัดสรรเวลาให้เต็มที่ได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีภาระมีครอบครัวอะไรต่างๆการจัดสรรเวลามันก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคล เราเลือกอาชีพเป็นครูเป็นอาจารย์สอนหน้าที่หนึ่งในหลายๆหน้าที่เนี่ย นอกจากงานสอนเนี่ยเราต้องทำงานวิจัยไปด้วยเพราะว่าพอเราทำงานวิจัยเรามีความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่เราค้นพบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาความรู้ตรงนั้นมาถ่ายทอดให้กับนิสิตได้นะครับก็จะเป็นแนวทางในการที่จะ พัฒนาบุคลากรตัวอาจารย์เองในการที่หาองค์ความรู้ใหม่ๆมาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ได้นะครับดังนั้น การทำงานวิจัยก็เป็นบันไดขั้นหนึ่งในการที่จะ เอามาเป็นเครื่องมือหรือเป็น อุปกรณ์หนึ่งในการที่จะพัฒนา ตัวอาจารย์เองในการที่จะพัฒนาให้มีความก้าวหน้าใน หน้าชีพการงานนะครับ อย่างเช่นก็ขอตำแหน่งทางวิชาการในอันดับที่สูงขึ้น ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ จริงๆหลายๆท่านก็จะอาจจะข้ออ้างว่า ไม่มีเวลาซะส่วนใหญ่ แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราจัดสรรเวลา ให้มันลงตัวได้จะมากจะน้อย แต่ขอให้มีบ้างเนี่ยผมมองว่าปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆผมมองว่ามันก็สามารถที่จะก้าวข้ามได้นะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องเฉพาะ แต่ละบุคคล ถ้าเรามีความตั้งใจจริงเราก็สามารถที่จะ ทำงานวิจัยให้ลุล่วงได้ โดยที่เรามีเป้าหมายว่าเราจะมากจะน้อยเนี่ยอย่าไปตาม คนอื่น เอาที่เรามีความสามารถเราสะดวก ช่วงที่เราเรียนปริญญาเอกเนี่ย จะเป็นช่วงที่เราอ่านบทอ่าน paper เยอะมาก เยอะมากที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นพอไปเจอ paper หนึ่งที่มันเราดูแล้วมันไม่ยากเนี่ย เขาทำ experiment เราก็มาทำ simulation เปรียบเทียบ แล้วก็ดัดแปลงโมเดล แล้วก็ลองทำดู ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าคือเราต้องยอมรับนะว่าตอนเรียนเนี่ยเราตีพิมพ์เนี่ย ผลงานตีพิมพ์ในปริญญาเอกเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมว่าชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาการันตีเป็นส่วนช่วยได้เยอะ เราอยากจะรู้ที่ว่าถ้าเป็นชื่อตัวเองล้วน คนเดียวเนี่ย จะเป็นยังไง ผมก็เลยแอบทำแล้ว ก็เขียน paper ตีพิมพ์ ปรากฏว่า accept โอ้โหดีใจมากเลยครับช่วงนั้นก็คือมันก็เลยเป็นจุดประกายจุดประเด็นในการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานวิจัย มันไม่ได้ใช่ว่าเรามาวางแผน เฉพาะช่วงจะเขียน paper ตีพิมพ์ จริงๆเราต้องวางแผนก่อนหน้านั้น ตั้งแต่เราคิดหัวข้อแล้วแหละว่าเราก็ดูว่าหัวข้อที่เราทำตอนนี้มันเป็นเรื่อง ใหม่ๆไหมหรือว่าคนเรื่องใหม่ๆแล้วมีใครทำไปบ้างแล้ว ถ้ามีคนทำไปเยอะแล้วเนี่ยบางที มันก็ไม่น่าสนใจแล้วล่ะครับ สิ่งถัดมาที่เราจะต้องดูก็คือว่าเราพร้อมแค่ไหนสำหรับ ที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือทุนวิจัยที่จะทำวิเคราะห์พิจารณาแล้วเรื่องนี้เราทำได้ เราก็มาวางแผนการทดลอง สร้างฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆ หลังจากนั้นเรา พอเราได้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ย step ถัดไปเราจะเผยแพร่ จริงๆในอย่างของผมเนี่ย ผมได้หัวข้อหนึ่ง ผมจะวางแผนแล้วว่าผมจะโชว์ละเอียดว่าผมจะโชว์ตัวแปรอะไรไปได้ด้วยเลย ว่า เราก็ไปอ่านสำหรับคนอื่นเขาโชว์แบบนี้ถ้าเราโชว์ แบบที่ไม่มีใครคนอื่นเขาโชว์ คนอื่นเขาโชว์เนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นใหม่ๆในการที่นำเสนอ นะนำเสนอมันก็จะเป็นอาจจะเป็น new point เป็น bullet point bullet point คือก่อนที่จะ ตีพิมพ์เนี่ย ตัววารสารนะเราต้องสามารถบอกได้ว่าในบทความเราเนี่ย เราเป็น new finding อะไรบ้าง ที่ได้จากงานของเราเราก็ต้องซึ่งเราต้องเขียนแล้วก็เขียนลงไป ใน part ที่เป็น introduction ของ paper และอีกอย่างหนึ่งใน paper รุ่นใหม่ๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องใส่เข้าไปเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือพวก accuracy and uncertainty ของเครื่องมือวัด หรือตัวแปรต่างๆที่เรานำเสนอ ซึ่งในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ strict มากในเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเราใส่พวกนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นการการันตีว่าอ๋อในการทดลองเราเลือกใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มี ความแม่นยำสูงๆนะมีความแม่นยำที่เชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้เราก็สามารถที่มันก็จะเป็นตัวหนึ่งในการที่จะการันตีว่าโอกาสที่จะได้รับการเผยแพร่ มากมากขึ้นนะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับ เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ กลุ่มของวารสาร กลุ่มของวารสารที่เราเลือก ทีนี้การที่เราจะเลือกกลุ่มวารสารไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ไอ้ paper ที่เราเขียนงานวิจัยที่เราเขียนเนี่ย มัน strong ทางด้านวิชาการมากน้อยแค่ไหน ซึ่งไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวคนทำ ตัวคนทำ อย่างของผมทำเนี่ยผมก็จะรู้เลยว่า ด้วยเนื้อหาที่ผมเขียนเป็น content ออกมาเนี่ยมันควรจะอยู่ใน คิวไหนในคิวไหน ถ้าเป็นอย่างทางผมมองว่าถ้าเป็นงานวิจัยทางด้านประยุกต์ apply สร้างนวัตกรรมอะไรพวกนี้หมายถึงว่า เราสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำยังไงถึงจะสามารถที่จะเขียนตี paper ตีพิมพ์ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการเก็บข้อมูลนะทีนี้เก็บข้อมูลพารามิเตอร์ต่างๆ parametric study ที่เราศึกษาที่เราพิจารณาใน paper เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราดูแล้ว เราถ้าเป็น apply เราก็อาจจะเป็นวารสารทางด้าน apply ถ้าเป็นที่เป็น math model หรือเป็นที่เป็น วารสารที่เป็น เขาเรียกว่า classical journal เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องวารสารเราต้อง strong มากๆนะครับ เรื่องภาษาโอเคละอย่างของผมเนี่ยผมไม่เก่งภาษาเพราะผม made in Thailand made in Thailand เพราะว่าผมจบในไทย ผมจบในไทยเรื่องภาษานี่ไม่ ผมคงสู้ นักวิจัยรุ่นใหม่ๆที่จบต่างประเทศไม่ได้ ผมก็ ต้องใช้เครื่องมือช่วย ผมต้องนักทำงานเหนื่อยกว่าอาจารย์หรือนักวิจัยที่จบต่างประเทศ นอกจากนั้น มันก็จะต้องมีกระบวนการขั้นตอนเช็คความซ้ำซ้อน plagiarism ของบทความ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ย ผมเป็นงานวิจัยต่อยอด เป็นงานวิจัยต่อยอดก็คือหมายว่าทำงานตรงนี้ตรงนี้ เพราะนั้นความเหมือนความคล้ายคลึงของผมเนี่ย มันต้องมี เพราะว่าอย่างเช่นของผมทดลองเนี่ยผมก็จะใช้ระบบทดลอง อันเดียวกัน เปลี่ยน parametric study เปลี่ยน test section เพราะนั้นความคล้ายคลึงรูปประโยครูปแบบการเขียนเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราก็ โดยเบื้องต้นเราก็ยกมาก่อนของผมนะ เสร็จปุ๊บผมก็ใช้ซอฟต์แวร์ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่ผมใช้เนี่ยผมก็จ่ายตังค์นะก็คือใช้ตัว iThenticate เป็นตัวเช็ค เป็นตัวเช็ค ก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นตัวที่สำนักพิมพ์ ใช้เช็คเรา เวลาเรา submit ไป ว่ามีความซ้ำซ้อนกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นพอผมเช็คเสร็จปุ๊บผมก็จะรู้เลยว่า ประโยครู้ประโยคนี้ประโยคของเราเราก็ค่อยมา edit ค่อยมาแก้ไข ตัดออกไป หรือแก้ไขรูปประโยค ส่วนไดอะแกรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็revise ให้มันแตกต่างกันออกไป ก็สามารถทำคือเราทำได้ มันก็จะทำให้เราทำงานได้เร็ว ดีกว่าเราไปเริ่มต้นจากศูนย์ ผมมองนะในผมมองจากที่ผมได้รับเนี่ย คือมันไม่เชิงเป็นอุปสรรคหรอกมันเป็นลักษณะที่ว่า ความท้อมากกว่า ถ้าเกิดว่าบทความเราเนี่ย โดนปฏิเสธการตีพิมพ์ เพราะว่าผมเนี่ยผมก็ เคยได้รับการปฏิเสธการตีพิมพ์มาเยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน เพราะนั้นคือถ้าคุณไปถาม อาจารย์ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ก็มีผลงานตีพิมพ์ เยอะๆเนี่ย มันก็ต้องมีแหละครับว่า ได้รับการปฏิเสธการตีพิมพ์ไหมมันผมมองว่าไม่มีใคร100%หรอกว่าส่งไปแล้ว accept 100%ไม่มีหรอกครับ แต่ทีนี้อย่างของผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าโอ้โห comment reader 3คนเนี่ย คอมเมนต์ผมเจอถึงขนาดว่า ผมอ่านดูแล้วเนี่ยผมหมดกำลังใจเลย กระดาษหลุดจากมือเลย กระดาษหลุดจากมือก็คือมันเหมือนกับว่าเขาเขียนเขาเหมือนกับว่า งานวิจัยเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทำให้เราอ่านแล้วเราท้อ ซึ่งงานนั้นเป็นงานที่ผมเจอที่ประเภทแรงที่สุดผมก็เลยไม่ทำอะไรในเดือนหนึ่ง ผมเลิกจับเลย ไม่เขียนไม่อ่านอะไรทิ้งไว้เดือนหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็เอากลับมา นั่งอ่าน แล้วก็ revise ตาม comment เขาแล้วก็ submit ไปที่อื่นก็ accept ก็ได้ Q1 เหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบางที คือ ไอตัวอุปสรรคเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอุปสรรคหรอกเป็นคล้ายๆความตั้งใจจริงความท้อซึ่งหลายๆคนอาจจะท้อนะท้อ เหมือนกันก็คือก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่าคือท้อได้แต่อย่าถอย เราก็อาจจะมองได้หลายประเด็นอย่างเช่นว่า กลุ่มวารสาร ที่เราเลือกตีพิมพ์ ถ้าเป็นกลุ่มวารสารที่สามารถนักวิจัยทั่วไปสามารถเข้า access เข้าไปเป็นโหลด paper หรืออะไรได้ง่ายโดยไม่ต้องจ่ายตังค์งั้นโอกาสที่จะนักวิจัยทั่วโลกเข้าถึงเนี่ย โอกาสที่เขาจะได้อ่านโอกาสที่เขาจะ อ้างอิงเรามันสูงกว่าในบางค่ายที่บางอย่างที่ต้องจ่ายตังค์นะครับจ่ายตังค์อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มวารสารด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับ topic ที่เราทำหัวข้อที่เราจะทำว่า เป็นงาน ประเด็นใหม่ๆ hot ๆไหมนะปัจจุบันนอกจากนั้นมันก็จะมีเรื่องเครือข่ายก็ช่วยได้เยอะเครือข่ายก็ช่วยได้เยอะเพราะบางทีเรามีเครือข่ายนักวิจัยต่างประเทศเขาก็ทำงานวิจัยที่คล้ายๆกับเรา เราก็ต้องยอมรับว่า คือจะบอกว่าแข่งกันไหมก็เชิงไม่เชิงแข่งกัน คือเราก็ทำงานเราก็อ้างเขาเขาทำงานวิจัยก็อ้างเรา มันก็เลยทำให้เราการเข้าถึงของข้อมูลเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับนักวิจัยท่านอื่น เขาก็อ้างอิงโอกาสที่อ้างอิงเรามากขึ้นเขาก็ให้งานวิจัยห้าง paper ซึ่งบางที เราไม่สามารถโหลดได้เราก็สามารถที่เราก็อ้างเขาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะอ้างอิง คือเราไม่ได้ ไปโกงอะไรต่างๆก็คือเรามีเครือข่ายแล้วก็เป็นงานวิจัยที่กลุ่มเดียวกันเราก็สั่งอ้างได้มันไม่ผิดนะครับอันนั้นก็จะเป็นเทคนิค เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมมองว่า มันไม่มีอะไรที่ตายตัว ว่าไพศาลทำอย่างนี้ได้ตีพิมพ์พอผมไม่ทำไม่เห็นได้เลยจริงๆไม่ใช่หรอกครับที่ผมมาพูดนี่ก็คือมันก็เป็นแชร์ประสบการณ์ในการทำงานวิจัยว่าที่ผมทำมาเนี่ยมันผมเป็นลักษณะอย่างนี้นะแต่อาจารย์ท่านอื่นหรืออาจารย์ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับอีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่จะ ทำงานวิจัย ให้ประสบความสำเร็จนะผมมองว่านะครับตัวอาจารย์เองต้องมีความตั้งใจ เราต้องตั้งเป้าแล้วว่า อย่างน้อยปีละกี่เรื่องกี่เรื่องมีความตั้งใจจริง ขณะเดียวกันสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือความซื่อสัตย์ ในการทำงานวิจัยนะครับ เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ ต่อตัวเองนะครับ และนักวิจัยท่านอื่น ว่าเราไม่คัดลอกงานวิจัยของอาจารย์ท่านอื่นนะครับสำหรับ ประเด็นที่ผมพูด ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ